สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รายการราชรถค่ะกับวาเลนวลินทร์นาคสิงห์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเขามาในคอนเซปต์นะคะ Whatever Change will be move on นะคะพร้อมขับเคลื่อนไปในความคิดที่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง เรานะคะอยากจะรู้ว่ารถที่ในการเปลี่ยนแปลงนะในช่วงโควิดนี้เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเข้าไปดูเลยค่ะว่าแต่ละบูธนะคะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธ Suzuki ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยค่ะของงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะวาจะพาเดินดูนะคะว่า Suzuki นะคะ มีรถรุ่นอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้าง หรือว่ารุ่นอะไรที่เปลี่ยนใหม่บ้างนะคะป่ะเดี๋ยวเราพาเดินดูกันเลยค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะเป็นตัวแรกของเราเป็น Celerio นะคะ น่ารักมาก สีสันน่ารัก สีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนั่นเอง เหมาะกับสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ หรือว่าใครที่เป็นผู้ชายแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งก็ขับคันนี้ได้ค่ะ นี่ และก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ตัวแรกก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือเจ้าตัวนะคะ Suzuki Swift นะคะ จี แอล Max Edition นั่นเองค่ะ
Where Suzuki total sales has decreased only by four percent. At the Motor Expo this year, all Suzuki models are on display. In carrying out more C S Rs to ensure that our customers and all Thai people can emerge from this crisis together.
และด้านหลังของวานะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวไฮไลท์ค่ะ นั่นคือ Suzuki Swift นะคะ จี แอล Black Edition นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในตัวด้านหลังของเรานะคะว่ามีดีไซน์แบบไหนด้วยนะคะ ที่บอกกันมานะคะว่าข้างหลังเนี่ยจะบอกว่าสเปครุ่นอะเหมือนตัวเดิมเลย แต่ว่า body part นะคะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะ หรือว่าสติกเกอร์นั่นเอง อยากให้ดูด้านในด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน อ่าข้างในนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าเหมือนเดิมเลย แต่ว่าด้านนอกนะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายแต่งรถนั่นเอง แนะนำเลยค่ะเป็นเจ้ารุ่นตัวนี้นะคะ ซึ่งราคานะอยู่ที่ ห้าแแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าทุกรุ่นค่ะมีข้อเสนอนะคะ สุดพิเศษเลยนั่นคือส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลย และก็นะคะเลือกรับนะคะดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะคะเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย พร้อมส่วนลดพิเศษถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้าเจ้าของรถยนต์ Suzuki และครอบครัวหรือกลุ่มลูกค้าข้าราชการนะขออนุญาตมีโพยนิดนึงกลัวข้อมูลผิดพลาด เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะว่าแต่งอะไรเพิ่มบ้างขึ้นนะคะ ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนั่นเองนี่สปอยเลอร์นะคะ ก็จะบอกว่าใครนะที่ชอบสีสันสดใสนะคะตัวนี้นะคะเป็น navy blue นั่นเองนะคะ metallic ก็แต่งออกมาเนี่ยบอกเลยว่า เหมาะกับผู้หญิงเหมือนกัน หรือว่าใครนะที่เป็นผู้หญิงสายซิ่งนะคะ ชอบแบบแต่งรถแต่ไม่ชอบความเร็ว ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะเครื่องยนต์ของเขานะคะเป็น หนึ่งจุดสอง นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนั่นเอง ก็สามารถขับไปต่างจังหวัดได้แหละ นี่ชอบที่เปิดด้านหลังมาก นี่ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้ สามคน สี่ คนเลย ยิ่งตัวเล็กๆนี่สบายๆนะคะ ส่วนสำหรับใครที่เป็นอ่าเจ็ดสิบกิโลขึ้นไปก็พอดี นี่เห็นไหมคะ ก็สามารถนะคะ ปรับออกมาสุดเนี่ยวาก็ยังนั่งได้นะ นี่ชอบมาก ถือว่าใครนะที่กำลังมองหารถที่เป็นอารมณ์แบบรุ่นเล็กๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกละกันค่ะสำหรับเจ้าตัวนะคะ Suzuki Swift GL Max Edition นั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า น่ารักมากเลย อารมณ์เหมือนแบบว่าตอนนี้เรายืนนะคะเหมือนเป็น Pretty Motor Show จริงๆ เราก็ทำอยู่แหละแต่ปีนี้ไม่ได้ทำ อ่าถ่ายรูปไปก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งตัวไฮไลท์ค่ะ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะคะเรานะยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดดี เดี๋ยวเราไปเชิญพี่เซลล์ของเรานะคะ มาดูดีกว่าว่าข้อมูลของรถตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อ้นนะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ
ครับ ก็ ตัวนี้จะเป็น Suzuki XL7 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดของ
ค่ะ
Suzuki นะครับ ก็ตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็ตรงที่อ่ามันจะเป็นออกแนวแบบลุยๆหน่อยเป็น crossover ใช่ครับผม
อาค่ะ
แล้วก็คันนี้ที่เราเอามาโชว์เนี่ยก็จะมีอ่าตัว rack หลังคาของ Thule ใส่มาเลยนะครับผมซึ่งก็เหมาะสำหรับอ่าพาครอบครัวไปพักผ่อนวันหยุด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็
ก็คือไปแบบแคมปิงนั่นเอง
ใช่ครับผมหน้าหนาวแล้วเราก็แคมปิ้งได้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ตอนนี้รองรับน้ำหนักได้เท่าไรบ้างคะ
ก็ด้านบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้านบนรองรับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าถึงหกร้อย กิโลกรัมเลยใช่ครับผม
ว้าวก็คือแบบว่าขนไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแคมป์อ่าจักรยานอะไรอย่างงี้สามารถขนได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับผมก็อาจจะต้องมีตัวล็อกเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าของเรามีราวหลังคามาให้แล้วนะครับ
และได้ข่าวว่ามีการติดสเกิร์ตเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ก็ตรง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะติดมาจากโรงงานเลยนะครับใช่ก็จะ
ค่ะ อ๋อก็คือจะให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วด้านในเขาสามารถเข้าไปดูได้ไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ
อา
อา เปิดได้ครับ
ด้านในเดี๋ยวขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ด้านหน้าจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเข้าไปดูนะคะ จริงๆต้องบอกว่าผู้หญิงก็สามารถขับรถแบบนี้ได้นะคะ รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าด้วย เพราะบางทีเนี่ยคันเล็กมันอาจจะทำให้เราเนี่ยอ่าเวลาชนเกิดชนอะไรเนี่ยทำให้เราเนี่ยโดนง่ายขึ้น แต่นี่ถือว่า เหมือนอารมณ์เหมือนคะอยู่ในรถรถตู้เลยอะแบบพอดีอะพอดีห้อง
ครับผม
ตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ถ้า ถ้าตัวเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของเบาะที่คุณลูกค้านั่งอยู่
ค่ะ
ใช่ครับผมใช่
ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น อ่า ทำเบาะหนังเพิ่มขึ้นมานะครับผม จริงๆแล้วจะเป็นเบาะหนังผสมผ้า
ค่ะ
ครับผม ก็จะเป็นหน้าสัมผัส อ่า หน้าสัมผัสจะเป็นตัวผ้านะครับ
ค่ะ
ก็ช่วยให้แบบว่าเหมือนมี feeling กัน soft มากขึ้น แล้วก็ตรงด้านข้างครับผม กับด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นหนัง ใช่ครับผม
อืม มันก็จะแบบสวยงามมากนะคะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีสีมีกี่รุ่นบ้างคะเออมีกี่สี
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้มีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ สีครับ
สีสีสีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผมมีสีส้ม สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทา
สีส้ม สีขาว สีดำ สีเทานะคะและตอนนี้เริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับผม อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะและตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับผม ก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผม ก็จะเป็นกลุ่มอาชีพพิเศษนะครับ ก็จะมีกลุ่มข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็บริษัทจำกัดมหาชน ก็จะได้ส่วนลดพิเศษเลยครับผม
นี่นี่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะพี่วันที่ให้ข้อมูลดีๆนะคะ
ครับผมยินดีครับ
เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คืออีกหนึ่งตัวไฮไลท์ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวคล้ายๆคำว่ารุ่นแรกของตัว XL เซเว่น เลยดีกว่า เพราะเมื่อกี้เราพาดู XL เซเว่น ไปแล้วเนาะ แต่ยังไม่ดูยังไม่ได้ดูตัว Ertiga นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกว่า นี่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 คันนี้เลยสีแดง แรงฤทธิ์เราต้องบอกตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ซีซี นั่นเอง ซึ่งใครนะคะที่เป็นสายครอบครัวหรือว่ากำลังมองหาอยู่ว่าเราอยากไปแบบกับเพื่อนเยอะๆ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เพราะเป็นเจ็ดที่นั่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้แต่งสเกิร์ตนะคะ มีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ข้างบนคานเพื่อที่จะให้รองรับนะคะของได้ด้วย แล้วก็นี่แต่จะบอกว่าคันนี้เป็นการแต่งมานะคะ มีการแต่งที่สวยงามมากด้านใน จะมีการแต่งแบบวัสดุไม้นะคะ นี่สวยมากเลย ใครนะคะที่ชอบอ่ารถครอบครัวแต่ว่าอยากแต่งเนี่ยก็แนะนำเป็นเจ้าตัว Ertiga นะคะ บอกว่าผู้หญิงขับก็ดีค่ะ ผู้ชายขับก็เท่อีกเช่นกัน ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบคันเล็กตลอดเวลาก็ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเพื่อนเยอะครอบครัวเยอะก็แนะนำเป็นเจ้าตัวรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้แตกต่างจากตัว XL เซเว่น ตรงที่ว่า อ่า XL เซเว่น เนี่ยจะสูงขึ้นมาหน่อย จะยกขึ้นขึ้นมาหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยจะดูโหลดต่ำลงมากว่านะคะ นี่ภายในก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันดีกว่า ตามมาเลยจ้า ด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ด้านบนก็จะเรียกว่าสปอยเลอร์ ถูกปะถูกแหละ <laughs> แล้วก็นี่นะคะเขาจะแต่งแบบอ่าเท่ๆว่าง่ายๆเลย ขนาดข้างหลังยังเท่ข้างๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่บอกมาเมื่อกี้ก็มี Kevlar <laughs> หนูแบบจำอะไรไม่ได้เลย คือจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ใช่สายแต่งรถเนาะ เราก็พอรู้แค่รุ่นแล้วก็รู้ซีซีแค่นั้นเอง และข้างบนก็มีคานนะคะ คือจริงๆมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสำหรับใครที่อยากซื้อรถครอบครัวที่แบบว่าแต่งซิ่งได้นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าข้างในกว้างขวางค่ะ สามารถนั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนั่นเอง เดี๋ยวว่าเข้ามาให้ดูว่านั่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าต้องบอกว่ารถแบบว่ารุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นเนี่ยข้างหลังเนี่ยเวลานั่งเนี่ยจะติดเบาะเลยก็มี หรือบางทีเนี่ยนั่งไม่ได้เลยก็ได้ อาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบหลอก นี่นะคะข้างหลังของเขาอุ๊ยแต่ว่าอันนี้จริงๆข้างหลังกว้างนะ สามารถขนของได้ด้วยนี่ให้ดูก่อน นี่คือกว้างมาก สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วด้านในนะคะก็เก็บได้อีกเช่นกันอ่าถือว่าคันนี้นะคะเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลย หรือว่าใครที่ชอบไปแคมปิ้งนั่นเองจ้า ตรงนี้นะคะก็จะมีนี่ที่ใส่น้ำให้นะคะสองฝั่งนะคะ แล้วก็นั่งได้ข้างหลังเนี่ยสองคน ข้างหน้าสามคนนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าอีกสองคนนั่นเองก็รวมเป็นเจ็ดคนนะคะ เฮ้ย สอง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เออ ถูกแล้ว <laughs> นับตัวเลขฮะนึกว่าจะคำนวณเลขผิด นี่จะเอาทุกอย่างเลยไหมเนี่ย เจ็ดที่นั่งค่ะ เจ็ดเออห้าประตูค่ะ จะบอกเจ็ดประตู ห้าประตูนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่ามันไม่ติดแล้วก็สามารถ เอนมาได้อีก เราก็สามารถเอนนอนได้ แบบนี้ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแอร์นะคะ ที่ต่างกับด้านหน้ากับคอนโซลข้างหน้านั่นเอง แอร์นะคะ ก็จะมีแยกออกมา ก็คือเป็นแอร์โซนด้านหลัง แล้วก็มีการปรับปุ่มตรงนี้ อ่า ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่สำหรับใครที่หารถครอบครัวค่ะ ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็มีตัวนี้ด้วยชาร์จนะคะ ชาร์จโมบิล โอเค ถือว่าคันนี้นะคะ ผ่านค่ะ สำหรับรถครอบครัว ก็ใครที่อยากรู้นะคะ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ อื่นๆอีกมากมาย ก็มาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ได้นะจ๊ะ ป่ะ เดี๋ยวเราตามไปบูธอื่นดีกว่า